นะโมโน
สวัส
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโมโนฮะใครเรียกวะ ฉันเองฉันเอง อยู่นี่ เฮ้ย สวัสดี เอ๊ะตกใจหมดเลยซิก ขอโทษที ขอโทษทีสวัสดี ได้เวลาเข้าห้องเรียนแล้วนะ มีเพื่อนแล้วเหรอจ๊ะ ใช่ เขามีเพื่อนเยอะจังเลยนะ ฉันก็ว่าเลย ไปดีมาดีนะลูกเรียนเก่งๆนะ ครับแม่โอ้ยฉันอยากให้พวกนายไปนอนบ้านจัง งั้นแม่อนุญาตให้ไปนะ เออ เอาจริงดิ เดี๋ยวเขาร้องนะ เออไปมาเวลาผ่านมา โอ้ยตอนเย็นแล้ว กลับไปดีกว่า ไปนอนบ้านฉันกัน เออ ไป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 ด้วย ไปด้วย งั้นพวกเราก็ขอไปนอนด้วยแต่พวกเธอขออนุญาตพ่อแม่เธอยังล่ะ พ่อแม่คะหนูอยากไปค่ะ หนูก็อยากไปค่ะ ผมก็อยากไปนะครับ คุณพ่อ ได้ไม่มีปัญหาเลย เย้ ไป ฉันหิวแล้วนะ ถึงเวลาตอนกลางคืนแล้ว เฮ้ยทุกคนฉันขอนอนข้างซิกนะ ได้สิไม่มีปัญหา ฉันขอนอนข้างเธอนะ ไม่มีปัญหา รีบนอนนะจ๊ะจะได้มีแรงไปโรงเรียนค่ะห้าเวลานอน ฉันไม่กล้านอนริมเลย ฉันชอบโอเคดิไม่เป็นไรฉันไม่กลัวหรอก แน่นะ แน่นอน แน่นะ บอกว่าแน่นอน แน่นอน เออ ขอโทษ เออ ตอนนอน คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวจะมี EP 2อีกนะ